โดน สร้อยนกเขานะคะ โหจะหลุดแล้ว ไซส์สวยอยู่ โดนอีกแล้วนะคะสร้อยนกเขา โดนไหม ปลาซิว หรือเปล่าปลาซิวหรือปลาสร้อย อย่างข้างๆหญ้านะคะปลาสร้อย ปลาสร้อยชอบมาข้างๆ ไปแล้ว โดนวู้หมอตะกลับมาแล้วนะคะ ปลากานะคะ ไปแล้ว โอ้ โอ้โห ปลากาตัวใหญ่ หมอนตะกับตัวโคตรใหญ่เลยนะคะ โอ้โอ้โอ้ ดิ้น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 โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โคตรสวยเลยอะ ชุบ ยก ไหวไหม โอ้โห ดูดิ ฝ่ามือเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก สวยงาม หมอนตะกับไซส์สวยนะคะ นี่หมอนตะกับโอ้ โคตรใหญ่อะ เต็มจอเลยนะคะ เทียบฝ่ามือ โอ้ สวยงามเลยนะคะ ตะกับแม่น้ำนะคะ ใหญ่มาก โดนไหมโดนไหมโดนไหม โดนโอ้ อุ้ย ไอ้พรม ไอ้พรมใหญ่ โอ้ น้ำบานเลย โอ้ ยกได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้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 ย ติดดีไหมติดดีไหมดูก่อน โอ้ยติดนิดเดียว โอ้ ไอ้พรมนะคะ เอาไงดีเอาไงดี พรมไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์สวยเลย ยกสิคะ เข้ามา โอ้ ปาก โอ้โอ้ เดี๋ยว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  ว้าวปลาเกมด้วย ปลาเกมซะด้วย ชุบว้าว สูดกลิ่นก่อน เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> ปล่อยไปแล้วนะคะ กะจะปล่อยอยู่ ไม่ไหวนะคะปลาผม กลิ่นมันแรงมากเลย ปล่อยไปแล้ว มาดูผลงานกันดีกว่านะคะ นี้ย้ายไปหลายไม้เลยนะคะ 3ไม้ โอ้ย เจอไม้นี้กินโคตรจัดอ่ะ ปลาตะเพียน ปลานิลไซโลนะคะ ก็อยู่ในกระติกอีกนะ ไปดูในกระติก นี่อยู่ในนี้นะคะ ของเมื่อเช้านะคะ ปลาสร้อยลูกนุ่น แล้วก็ปลาหมอตะกับ ปลานิลใหญ่อีกหนึ่งตัวนะคะ ปลานิลใหญ่ โอ้ไซโลนะคะ ก็ปลากระมังนะคะ กระมัง 6ตัว โอเค เปิดไม้ไว้ตรงนี้นะคะ ที่บางคนมาเปิดไว้ค่ะ กินจัดมากเลยตรงนี้ ปลาตะเพียนน้อย